สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 54 นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาท ปิดเป็นคู่คู่ละ 500 จัดส่งฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลย เบอร์โทรเป็น 093 270 1982 หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ ID ไลน์ก็เป็นเบอร์เช่นเดียวกันนะ เป็น 093 270 1982 นะคะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ พี่ๆคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาน้องขออนุญาตเปิดรายการพิเศษที่1นะคะพี่ๆรายการพิเศษที่1นะจะเป็น เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะพี่ๆค่ะเลี่ยมมาคู่กันแบบนี้นะ รายการพิเศษนี้น้องเปิดที่ 1,300 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามนะคะพี่ๆลองรับชมดูนะคะ รายการพิเศษจบไปแล้วน้องขออนุญาตไปรายการ 300 บาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการ 300 รายการที่ 1 จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเลี่ยมข้างเหรียญไปให้เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 2 จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่เลี่ยมกรอบทองฝังเพชรไปให้อย่างสวยงามนะคะ ลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์กันเข้ามาได้ รายการนี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะพี่ๆสวยงามกันเลยทีเดียวนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 4 จะเป็นเหรียญ พระพุทธรูปวัดชัยโยนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญสวยงามแบบนี้นะเป็นพศ2461นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 5 จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่ๆเป็นพศ2505นะคะพี่ๆสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 6 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงรุ่นจัมโบ้นะคะ ใต้ฐานจะฝังตะกรุดไปให้1ดอกนะคะเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆเป็นพศ2537นะคะนี่เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นเหรียญทองแดงนะ เป็นพศ 2512 นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามอย่างหนากันเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่8นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่9รายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่10จะเป็นภาพถ่ายคุณแม่ชีบุญเรือนโต่งบุญเติมนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่10น้องขออนุญาตไปรายการต่อไปเป็นรายการที่11นะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะเป็นพระเนื้อผงเนาะเลี่ยมข้างๆแบบนี้ไปให้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่11รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่12จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่ๆเป็นพ.ศ. 2518เป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์น้องเข้ามาได้นะรายการนี้เป็นรายการที่12รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่13จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่ๆเป็นเหรียญอาปาก้านะเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามนะคะเป็นเลี่ยมกรอบลงยานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่13รายการต่อไปเป็นรายการที่14นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นสาลิกาคู่นะพี่ๆก็จะเป็น ด้านในก็จะเป็นน้ำมันพายนะคะพี่ๆขามาพร้อมสร้อยนะขนาดความยาวก็24 เซนนะคะพี่ลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่24ขออภัยค่ะ รายการที่14นะคะอาจจะสับสนกับรายการนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะรายการต่อไปเป็นรายการที่15นะคะจะเป็น พระนางพญาเนื้อดินนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่16นะคะจะเป็นเหรียญรัชกาลที่5กับ เหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่ๆขาเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะลองรับชมกันดูเนาะจะเป็นพ.ศ. 2535นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่17จะเป็นพระกิ่งน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่17นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่18จะเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่ๆขาเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูเนาะเป็นพ.ศ. 2532นะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามรายการนี้เป็นรายการที่18นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่19 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะใต้ฐานตรงนี้เนาะจะฝังตะกรุดไปให้1ดอกนะลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่19รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามรายการนี้เป็นรายการที่20รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะพี่ๆสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่21รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่22จะเป็น พระบูชานะคะน่าจะเป็นพระบูชาอะไรน้องไม่ทราบนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองฝังเพชรลงยาไปให้นะคะสวยงามรายการนี้เป็นรายการที่22รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่23นะคะจะเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะเลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงามได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะรายการนี้เป็นรายการที่23รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่24นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามรายการนี้เป็นรายการที่24รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่25นะคะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อครื้นนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะนี่ลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์กันเข้ามาได้รายการนี้เป็นรายการที่25นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่26จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามรายการนี้เป็นรายการที่26นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่27จะเป็นพระขุนแผนพายกุมารนะพี่ๆขาจะฝังตะกรุดไปให้แบบนี้กันเลยนะนี่นะคะลองรับชมกันดูรายการนี้เป็นรายการที่27รายการต่อไปเป็นรายการที่28นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ๆขาแสงไฟอาจจะสะท้อนนิดนึงนะเป็นรุ่นสร้างบารมีปี2519นะคะรายการนี้เป็นรายการที่28รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่29จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้อย่างสวยงามเลยรายการนี้เป็นรายการที่29นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่30จะเป็นพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะพี่ๆตรงนี้ก็ จะมี เขาเรียกอะไรนะพี่น้องเรียกไม่ถูกเป็นสายสิญจน์นะคะพี่ด้านหลังตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นลูกอมเนาะนี่รายการนี้เป็นรายการที่30นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 31 จะเป็นกาน้ำร้อนของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะน้องขออนุญาตไปรายการที่ 32 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้ใต้ฐานจะฝังตะกรุดไปให้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกหนาๆสวยๆแบบนี้ไปให้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 32รายการต่อไปเป็นรายการที่ 33นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆค่ะเป็นพ.ศ. 2517นะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 33รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามเลี่ยมข้างเหรียญไปให้ด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะเป็นพ.ศ. 2521นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 34รายการต่อไปเป็นรายการที่ 35จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามพิมพ์หน้ากากทองนะคะพี่ๆขา น้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทเท่านั้นหรือปิดเป็นคู่คู่ละ500 บาทจัดส่งฟรีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 35รายการต่อไปเป็นรายการที่ 36นะคะจะเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นาคปกนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะสนใจถูกใจแอดไลน์กันเข้ามาก็ช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องนิดนึงน้องจะได้หาพระให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ ขออภัยค่ะรายการที่37นะคะจะเป็นพระรอดนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่37รายการต่อไปเป็นรายการที่38จะเป็นพระเปิมลำพูนนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกนะรายการนี้เป็นรายการที่38รายการต่อไปเป็นรายการที่39จะเป็นเหรียญทั้งพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่39รายการต่อไปเป็นรายการที่40นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเป็นพ.ศ. 2482นะคะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะรายการนี้เป็นรายการที่40รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่41จะเป็นสิงห์สามขวัญนะคะพี่ๆของหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามเลยรายการนี้เป็นรายการที่41รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่42จะเป็นเหรียญพระ25ศตวรรษนะคะพี่ๆถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 42 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 43 จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะคะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 43 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 44 จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์กันเข้ามาได้ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 45 จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะพี่ๆเป็นพศ 2521 รายการนี้เป็นรายการที่ 45 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 46 เป็น รูปหล่อหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ ใต้ฐานก็จะมีเลขโค้ด 416 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 46 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 47 จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังสวยงามกันเลยทีเดียว รายการนี้เป็นรายการที่ 47 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 48 จะเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆ เป็นพระกิ่งของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 48 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 49 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะพี่ๆเป็นพศ 2525 นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้ยังหนายังสวยงามกันเลย รายการนี้เป็นรายการที่ 49 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 50 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญ เป็นเหรียญเปียกทองนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำไปให้ รายการนี้เป็นรายการที่ 50 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 51 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆสวยงามนะคะเหรียญอาจจะเก่านิดนึงแต่ก็ยังคงความสวยอยู่ รายการนี้เป็นรายการที่ 51 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 52 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เป็นรุ่นสร้างบารมีปี 59 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 52 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 53 จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนเป็นพระเนื้อดินนะพี่ๆเลี่ยมข้างๆแบบนี้ไปให้อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 53 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 54 จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ๆนี่สวยงามกันเลยทีเดียว ใต้ฐานก็จะประมาณนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 54 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 59 จะเป็นเหรียญร9นะคะ เหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เป็นเหรียญอาปาก้านะ รายการนี้เป็นรายการที่ 55 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 56 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆ เลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างหนาอย่างสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่ 56 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 57 นะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 57 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 58 จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่ๆ เป็นเหรียญเปียกทองสวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 57 ขออภัยค่ะ 58 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 59 นะคะ จะเป็นควายธนูของหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบที่นะคะ แต่เลี่ยมกรอบไปให้ยังหนายังสวยงามนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 59 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 60 นะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง เป็นเหรียญเปียกทองนะคะ เหรียญเปียกทองลงยานะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 60 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 61 นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวย แล้วก็เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ จะมาเลี่ยมคู่กันแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำสติกไปให้สามารถตั้งโต๊ะได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 61 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 62 จะเป็นเหรียญยืนหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ๆ เป็นพ.ศ. 2526 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 62 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 63 จะเป็นเหรียญร5เหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเศียรนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 63 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 64 จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดช้างให้นะคะพี่ๆ เลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยงาม รายการนี้เป็นรายการที่ 64 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 65 นะคะ เป็นพระขุนแผนพรายกุมาร เป็นพระเนื้อผงสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เลี่ยมกรอบไปให้กันอย่างสวยงามกันเลยทีเดียว น้องขออนุญาตปิดรายการที่ 65 เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลย หรือพี่ท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรเป็น 093 270 1982 ID Line ก็เป็นเบอร์เช่นเดียวกันนะคะ เป็น 093 270 1982 น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาท ปิดเป็นคู่คู่ละ 500 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ